เอาละครับสุกแล้วครับเพื่อนๆ จะ ตักใส่จานก่อนนะครับ ใส่จานก่อนนะครับ
ทูมันนี่วอลเล็ต
รู้สึกว่าตับนี่ไม่แล่มันบางหนาเกินไปก็จะนานสุกจังหน่อย แต่จะได้แบบฝรั่งนะครับแบบมีเดียมแบบฝรั่ง
ฝรั่งโค อีโด
กิน
กันไกรบุคคล ปีกาบรรลัยรัตดา
สเต็กมีเดียมนะครับผม
อะไรเนี่ย ฟอนแมน เหรอ เพื่อ อะไรเนี่ย บอลรัฐบาล บอลสหรัฐบาล กับว่า คืออะไร อะไรของเองเนี่ยคือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจด้วยนั่นพิมพ์อะไรของมัน 080
น้ำมันหยดติ่งๆเลยครับ
835 204 เซ็นเซอร์ตอนพูดเบอร์ด้วย
เอาละครับโอเคแล้วเพื่อนๆ
โทรมา
น่าจะ เกือบ 100% เกือบ
เพื่อ
100%
เพื่อ พิมพ์เพื่อ
ตำทั่วบ่
เรียกมะเขือ
เขาเก็บค่าลิขสิทธิ์ เพื่อเขาพี่วัสดุเขาเก็บ วงบ้านเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์นะ เองโดน
แล้วใครตั้ง
เองเป็นคนตั้งแล้วไม่เกี่ยว
ตอนนี้เราไม่ได้ตั้งแล้ว
ได้ตั้งแล้วโมเป็นไร
ไม่ได้ตั้ง
ฮะ
โอเคครับตัวนี้สุกครับ
สแกนหน้าตัวเองได้แล้วนี่หว่าอายุ
ได้การ ได้การ
ถึงขีดแล้วเอ้ยอายุถึงเกณฑ์แล้ว ทักเพื่อ
ควันขโมงนะครับเพื่อนๆของแสบของเรา
วอลเล็ตอะไรสมัครมาเลย
อ๋อไผ่เห็ดอันนี้ ความ
เพื่อขอเคสโทรศัพท์หน่อย
เอาไปว่างมาอย่างไร
เราค่อยซื้อใหม่ คือเคสแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่ เคสเราไม่ใช้
โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับ สุกแล้วครับ
อืม
อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เพราะเราเป็นช่องเล็กๆน้อยๆนะครับ รายได้ก็นิดเดียวครับ
แต่กำลังใจเยอะ
ครึ่งปีถึงจะมีรายได้กับเขานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ อุ๊บเอาสุก ไปเอาอุปกรณ์มานะไปลูกไปหั่น
เอาจะไปเก็บ
เมนูเด็ดของเราวันนี้คุณอ้อจะหั่นแล้วครับผม ตับย่างเอาพอดีครับมีเดียม
อืมทำบะ แหละ
มีเดียมแรนะครับ
ใช่แล้ววะ
ตับย่างสามชั้นย่าง ปะทะเนียนมะเขือนะครับ หรือซุปมะเขือ
เพิก มากินข้าว
บางบ้านครับลาบมะเขือลาบหรือลาบบ่ฮู้กัน
ลาบ
ลาบมะเขือมีบ่เห็นแต่ลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมูลาบงัว ลาบมะเขือมัน
มาลาบได้ป่ะ
มันไม่ได้สับมันจะลาบได้ไง
จริงๆก็คือซุปมะเขือนั่นแหละครับ โอ้สามชั้นนี่น่ากินขนาดเลย
แสบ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 
ได้กินได้มาสิอ้วน
นี่ครับ ดูครับสุกดีมากเลย เพราะว่าน้ำมันมันทอดกันเองเนาะ
เดี๋ยวพี่จะว่าเราเล่นโทรศัพท์สองเครื่องอะไรอย่างอันนั้นนี่
ไม่รู้
แม่ไม่เปลี่ยนโปรไฟล์เลย
เป็นรสชาติเป็นไงบ้าง อร่อยวุ้นนะตอดเงาหมอกๆนี่ครับดูครับ
ตอนเที่ยงกินอะไรมื้อเที่ยง
มีเดียมแรต้องรีบกินนะครับมันจะคาวนะครับ
มื้อเที่ยง ตอนเที่ยง ไม่ได้กินเอา
โทรมาอีกแล้วปิดทีด้วย
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ทำไมไม่กินล่ะ
โลไม่ทำมือ
เราไม่หิว เอาแล้วก็บอกว่าปวดท้อง
ครับ
ไม่รู้ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับโทรศัพท์ดี
เอาเวลาที่เล่นน่ะไปอ่านหนังสือดีกว่าไหม
หั่นได้ไหมตับ
จะอ่านภาษาอังกฤษจนเหนื่อยแล้ว
อีกชิ้นหนึ่งโอเคนั่นแหละ มีเดียมแรทีนี้สุกดี เป็นหัวใจหรือเปล่า
ครับ
ตับเนาะ อ้าวลุยเลยพวกเรากินครับกิน อย่ามาบังไฟแม่พริกไปอยู่ฝั่งนู้น นางมาบังไฟสิ
อืม
นี่ครับ ตับ น้อง อร่อยเลย
เปิดไอซีใหม่
หลับหูหลับตาเลยแซ่บเลย
แอะแอะ ไออาร์สบัดดอก
ของเหนียวหอนๆพี่น้องเอ้ยขอกลางน้ำ เดี๋ยวตุ้ยสู้มะเขือจากบ้าน มะเขือจากสวนเรานะครับ
บอกแล้วคนอื้อ
ซุปใส่ยังใส่ปลาบ่ หรือซุปใส่
ไม่รู้จะต่อเก่ง
กบละเกียด
ฮะ บท
สามชั้นครับ
คือ
สคริปต์เลยนะ
ฮะ
สคริปต์เลย
หรือว่าพี่โสด
เน็ต
ข้าม
เน็ต
เน็ต
สคริปต์
เขาคือว่าอันเนี้ยโทรศัพท์รองเท้าเอ่ย
เน็ต
โต๊ะแม่
สคริปต์คืออะไรสคริปต์
ไม่ได้ยากนะคือจะ
ข้าม
ฮะ
สคริปต์คืออะไร
ข้าม
อ๋อ
สคริปต์ก็คือบท
อืม
เอาข้าวนี่
อืมครับพี่น้อง ผมหน้าผมตาครอบครัว wangkham family ของเราครับวันนี้ กินหมูย่าง
ไม่มีเก้าอี้อ่ะ
วันนี้คุณยายไม่มา
นั่งดูกัน
คุณย่าไม่มาวันนี้ ย่ากินอยู่บ้านโน้น
ซุปมะเขือก่อนเลยนะ
ทุบใส่อะไรมะเขือเนี่ย ใส่ปลาบ่
ซุปใช่
อืม
ซุปใส่มะเขือ
อืม
แบบนั้นที่
ทำไมพ่อไม่นั่งเหรอ
โอ้
ฮะพ่อ
อืม
ทำไมพ่อไม่นั่งเหรอ
เพราะลมมันเย็น
อืม
สับครับสับ
ลบลงต่อหนึ่งยังไม่เสร็จอยู่
ข้าวเหนียวห่อห่อนๆครับ ครับ
ไอจีแม่ใครจะเล่นเครื่องนี้ก็เล่นเลยนะ
โอ้โหนะครับ
มามามาเอามาโทรศัพท์หน่อย
ผม
อะไร
แม่สิลบเก็บเอานี่ลบข้อมูลในเครื่องนี่
อิ่มไปแล้วครับผมสำหรับผม
ไปกินข้าวเอามา
ข้อมูลเครื่องไหน
แสบแห้งแสบแห้ง
เครื่องนี่ล่ะ
ติ๊บเขาก็อยากปากแว่งไปหน่อย
พริก
แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับ
ขอลบเกมที่ไม่ต้องการ
หมู
บ่งบอ
ออก
ย่างของเรา
กว่าอยู่มาหลายปี
บ่งบอกว่าเก๋านะครับ ใช้งานมาหลายปีแล้วติบข้าวเรา
ลงเป็นตู้
พริก
นี่ครับโอ
ลบเหมือนกัน้
เนียนมะเขือ เข้ากันเป็นหยังกับย่างหมูฮ้อนๆ
น้องไปเอาน้ำมากินหน่อยครับ
เผื่อด้วยนะเผื่อพ่อด้วย
โอเค
เผื่อด้วย เผื่อด้วย
แม่ให้กินข้าวพริก
น้องออกมาไม่พอหรอก3 ขวด
หัว
เอามา2ก่อน
อันนี้พริก
มันจะได้ไปสร้างอันนั้นลูก
เออพอว่าอยากเป็นนักกีฬาสโมสรร่มเกล้า
สมอง จะเรียนเก่ง
ก็จ่อยแหย่งอยู่
ที่เบียดไพชนะติ
ตอนนี้สมัครอันนี้ให้ได้ก่อนอันดับแรกนะ
สมัครเรียนนะ
อืม
ไหนลูกโอ้ thank you เลยลูก thank you เลย
ห้องสุดท้ายมันจะเป็นไร
อ้าวหล่นหล่นหล่น
เนี่ย ห้องสุดท้ายมันจะเป็นไร
มันจะได้มันจะเป็นอะไรก็เป็น
ห้องสุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องไง
ไง ห้องสุดท้ายห้องสุดท้ายของเด็กของห้องปกติ
ก็ถือว่าเรียน ก็ถือว่าได้เรียนนะ
ฮะ
ก็ถือว่าได้เรียน ไม่รู้เป็นไร
เรียนไม่มีคุณภาพไปเรียนทำไม
คืออะไร
สอบอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ที่มันคืออะไร ไม่เข้าใจ กับอันนี้
นั่งจับดีเนาะวางเนาะโทรศัพท์วางเนาะ
โอ้ย
สมัครอะไร
กินลูกกิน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 
Google Play
กินดีๆอย่าไปสนใจโทรศัพท์นะกินข้าวนี่มะ
Google Play Store
แซ่บๆเลยนะ
แล้วเกมที่จะบอกว่าเกมไหนที่ลบ
เนี่ยมะเขือนี่ลูกตุ้ยมึงยุ่นี่ลูกนี่
อืม
มันไม่ได้เผ็ดเชื่อพ่อนี่
มันมีมะเขืออยู่แล้ว
มะเขือจากสวนเราได้เนี่ย ของแสบกับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
อันนี้คืออะไรนี่
ฮะ
ดูครับเพื่อนๆมืด
ไม่รู้
หลบนะ
ด้านนอกมืดนะครับ แต่เราก็ อยู่นอกบ้านเรานี่แหละนะครับ
อันนี้คืออะไร Wi-Fi
เราเปิดไฟ
แอปดูรหัสไปใส่
บรรยากาศกินข้าวนอกบ้านนะครับ
มันช่วยอะไร
โลโก้นี่ล่ะ
แอปทำโลโก้
ลบนะ
มาเลย
โลโก้แล้วลบนะอันนี้
กินลูกกินข้าวดิ
อะไร
เทอร์โบอะไรนี่
มา
เทอร์โบแปรผัน
อืมเจอเจอ
อันนี้ล่ะจิ๊กซอว์นี่
รถยนต์
เอาเลย เออเพื่อความสนุก
เอามากินนี่พริกหันมาหน่อย
AHA นี่
คืออะไร
กินข้าวนี่ โอ้อย่าพึ่งนะสองคนนี่
ไม่รู้ลบเลย